59 น้องจะมาในคอนเซปต์แบบสวยมินิมอลนะคะ น้อยแต่มาก everyday look ไม่มีความตะโกนใดๆ เหมาะกับลูกค้าที่ชอบความเรียบความสบายในทุกๆวัน รุ่นนี้มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ถึง 18 ช่องการใช้งานนะคะ ไซส์ M กำลังดีนะคะ แต่ว่าจะใส่ได้เป็น iPad mini เนาะ อ่ะ ช่องจัดเก็บ 18 ช่องการใช้งานนะคะ ด้านหน้าจะเป็นช่องซิปใหญ่มาก ที่ลูกค้าที่อยากได้ช่องซิปที่แบบกว้างๆ ใหญ่ๆ คือรุ่นนี้ตอบโจทย์มาก คือหยิบจับอะไรก็ง่ายนะคะ ในช่องซิปด้านหน้าไม่ได้มีความ busy นะคะ ด้านหน้าดีไซน์เรียบๆมีตะขอ hook ตรงนี้ให้ลูกค้าเกี่ยวแบบเป็นพวงกุญแจเครื่องรางต่างๆ ที่จะช่วย up look ให้กับตัวน้องกระเป๋านะคะซิป pocket ด้านข้างนะคะ power bank ตลับเครื่องสำอาง ยาต่างๆ มีให้ 2 ฝั่งนะคะ รุ่นนี้จะมีความสวยแบบไม่ตะโกนนี่ hand cream hand mouth spray สเปรย์แอลกอฮอล์ใส่ได้หยิบใช้อะไรก็สะดวกด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องซิปที่มีช่องใส่คีย์การ์ดให้นะคะ ใช้แทนช่อง wallet เลยก็ได้ใครไม่พกกระเป๋าสตางค์จะเอาบัตรต่างๆ มาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใส่เงินสด สมุดบัญชีพาสปอร์ตได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ช่องหลักตรงกลางเป็นช่องซิปนะคะ ตรงนี้มีช่องใส่ cosmetic ให้ใส่ลิปสติกได้ 3 แท่ง มีช่องซิป safety ให้ด้านบน ช่องล้วงอเนกประสงค์ หมุนมาอีกฝั่งหนึ่งมีช่องล้วงอเนกประสงค์และช่องใส่ปากกา 3 แท่งนะคะ หรือจะพกเป็นปากกา 1 ดินสอเขียนคิ้วอายไลเนอร์ เครื่องสำอางที่เป็นแท่งใด ๆ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีใส่คล้องกุญแจให้นะคะ ช่องด้านในตรงกลางก็ค่อนข้างกว้างนะคะ จริงๆ ใส่ร่มพับคันเล็กๆนะคะ กล่องแว่นกล่องยาขวดน้ำได้เลยนะคะ ไซส์น้องสะพายออกมาจะเป็นประมาณนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 สี เดี๋ยวสะพายทุกสีให้ดูอีกรอบนึง ระหว่างเรารอ AI จับผู้โชคดี แล้วก็อย่าลืมว่าโปรโมชั่นที่มากับรุ่นนี้นะคะ คือซื้อปั๊บรับเลยเซ็ตโลชั่นน้ำหอมและสบู่ Freesia Bouquet ของเรา โปรแถมอันนี้ให้ลูกค้าที่ซื้อรุ่น Classic 59 เท่านั้นนะคะ ซื้อปั๊บรับเลยเซ็ตโลชั่นน้ำหอมและสบู่ Freesia Bouquet และนะคะ เราจะแถมให้ถึงแค่รอบส่งวันที่ 5 มกราคมเป็นวันสุดท้าย หรือถ้าโปรโมชั่นสต็อกของแถมหมดก่อนแล้วก็ค่ะ ขออนุญาตปิดโปรก่อนเนาะ สะพายขึ้นไหล่มาเป็นอย่างนี้น้องมีสายยาว cross body ให้นะคะ สามารถสะพายยาว cross body ได้นะ มันจะมีสายยาวด้วยก็คือในวันที่เราต้องการความคล่องตัว เราสามารถสะพายเป็นขึ้นไหล่แบบนี้หรือ cross body ได้เลย คือเดินทางก็สะดวกมากนะคะ หรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ น้องมีความสวยเรียบง่ายแบบไม่ตะโกนเหมาะกับสาวๆที่ไม่ได้แบบว่าแต่งตัว off ไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้หวาน ไม่ได้สวยเลิศไม่ได้sporty แต่มีความสบายๆแบบนี้อย่างนี้วันนี้นี่ก็คิดว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าดูอะไรนะมันก็สบายๆแบบกระโปรงบอลลูนสบายๆแล้วก็เสื้อ knitting นะคะ ก็น้องก็จะไปได้แบบสบายๆในทุกๆวัน เหมาะกับเป็น everyday bag คำว่า everyday bag มันดียังไง คือมันคุ้มค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นใบที่เราหยิบใช้บ่อยที่สุด มันเป็นใบที่เราใช้ง่ายที่สุดและหยิบบ่อยที่สุด match กับเสื้อผ้าได้ง่ายที่สุด ซึ่งรุ่นนี้นิ้งว่ามันตอบโจทย์ตรงนั้นเลย คือมัน match กับเสื้อผ้าได้ง่ายมากๆนะคะ ฝากหน่อย นี่ เห็นไหม ดีไซน์มันลงตัวมาก ๆ ค่ะ Classic 59 ราคาของน้องจะอยู่ที่ 2,790 บาทนะคะ แต่ว่าลูกค้า VIP จะซื้อได้ในราคาเพียงแค่ 2,511 บาทเท่านั้น ลูกค้า VIP ก็คือลูกค้าที่มียอดซื้อสะสมกับฮาดารานะคะ20,000 บาทขึ้นไปเนาะ ตลอด lifetime ที่ตั้งแต่เปิดแบรนด์มา เราจะเก็บประวัติลูกค้าด้วยเบอร์โทรนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือรุ่น Classic 59 ที่สุดแห่ง